คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น Expert ด้านการอธิบาย
อี พี ยี่สิบ หมูแพง กินอะไรดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพอดแคสต์คณะพัฒนาการเศรษฐกิจ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น expert ด้านการอธิบาย วันนี้ชวนคุณผู้ฟังมาพบกับอาจารย์ของคณะอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสพโชคมั่งสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์แหม่มนะคะ ปกติอาจารย์แหม่มเนี่ยจะสอนวิชาแมคโคร การเงิน การลงทุนที่คณะนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกิงก็มี topic ที่น่าสนใจนะคะ ได้เชิญอาจารย์มานะคะ คือตอนนี้อาจารย์หมูแพงมากอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ แล้วในฐานะที่เป็นสายชาบูสายบุฟเฟ่เนี่ยได้รับผลกระทบเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ก็เลยจะมาถามอาจารย์ว่าหมูแพงแบบนี้เนี่ยเราควรกินอะไรดีนะคะ หรือว่าอาจารย์จะแนะนำให้เรากินไก่แบบนายกหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ไม่คืองี้เอ่อเป็นโอกาสดีสำหรับเอ่อสายชาบูนะคะที่จะให้ได้ลดละเลิกเอ่อการทานอาหารที่จะบอกว่ามันไม่สุขภาพคือไม่ได้บอกว่าหมูไม่ดีนะคะแต่ว่าการที่เราทานหมูเนี่ยนะคะแบบแบบหมูกระทะชาบูบุฟเฟ่อะไรอื่นๆนี่มันคือทานมากเกินไปนะคะโอกาสดีมากเลยตอนนี้ที่ราคามันแพงเราก็ควรจะลดไอ้พวกนี้ลงนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะแทนที่จะเอ่อไม่ทานหมูแล้วเราทานอะไรดีใช่ไหมก็เลยจะมาเสนอพวกเรานะคะว่า เอ่อทานอย่างอื่นที่ดีต่อสุขภาพนะคะถือโอกาสเลยนะเรียกว่าเป็นการลงทุนในสุขภาพนะคะ มันไม่ใช่การลงทุนทางการเงินนะแต่ว่าเอางี้นะคะเราวันนี้หลักๆที่จะมาเล่าเนี่ยนะคะว่าหมูแพงทำยังไงดีก็คือจะชวนพวกเรานะคะ ลดหมูลงนิดนึงแล้วก็มาทานอะไรที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็สืบเนื่องไปคือทำให้เราได้มีการลงทุนในสุขภาพของเราค่ะ เป้าหมายของเราก็คือการที่เราจะมี health span นะคะ health span ไม่ใช่ life span นะ health span ก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีสุขภาพดีๆไม่ป่วยนะคะไม่ต้องไม่ต้องทานยาไม่ต้องไปหาหมอไม่เป็นคนป่วยติดเตียงทำอะไรในชีวิตได้อย่างได้อย่างปกติเนี่ยนะคะให้มีช่วง health span เนี่ยให้ยาวที่สุด เอ่อไม่เหมือนกับ life span life span คืออายุไขใช่ไหมอายุไขเนี่ย เอออายุไขเนี่ยอาจจะเป็นว่า เมื่อไหร่ตายใช่ไหมคะเช่นเอ่ออายุไขคนไทยประมาณเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยนะคะ เราอาจจะมีอายุไขที่ยาวนะแต่ว่าอาจจะมีที่เอ่อที่เป็นสุขภาพดีคือ health span เนี่ยสั้นเช่นนะคะเราอาจจะป่วยตั้งแต่อายุหกสิบห้าเลยนะแล้วก็ติดเตียงไปอีกห้าปีก่อนจะตายใช้เงินมหาศาลแบบเอ่อลำบากมาก ในระยะเวลาช่วงก่อนจะตายเนี่ยเราอยากให้มันเป็นสุขภาพดียาวๆแล้วก็เอ่อนิดหน่อยป่วยนิดหน่อยแล้วก็จากโลกนี้ไปเนี่ยนะคะนี่คือนี่คือหลักการของการลงทุนในสุขภาพนะคะ ค่ะหลักการลงทุนก็เหมือนการเงินทั่วไปนะคะเราก็ดูหลักๆเรื่องหลักๆสองอย่างคือระยะเวลานะเริ่มเมื่อไหร่ทำยังไงเอ่อระยะเวลาตอนไหนดีนะคะกับใช้ทำ how คือทำยังไงเครื่องมือที่จะใช้ในการลงทุนทำยังไงนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องระยะเวลาก็คือว่าลงทุนเมื่อไหร่ดีนะคะคำตอบก็คือว่าตอนนี้เลยนะคะตอนที่โอกาสหมูแพงนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นโอกาสดีเลยล่ะนะรีบลงทุนตอนนี้เลยมันก็คล้ายๆการลงทุนทางการเงินนะคะคือว่าถ้าเราได้เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะเปอร์เซ็นต์ของดอกผลที่ได้เนี่ยมันจะทบต้นได้นานกว่านะคะก็การลงทุนสุขภาพก็เหมือนกันนะถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็สร้างความแข็งแรงของร่างกายให้ไปยาวๆจนถึงอายุยาวได้นานขึ้นนะคะ ข้อแตกต่างก็คือว่านิดเดียวนะคะ การลงทุนทางการเงินเนี่ยเราอาจจะไปจ้างให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราลงทุนได้หรือเอ่อฝากเขาฝากเขาลงทุนให้อะไรว่าไปนะคะแต่ว่าการลงทุนแบบเนี้ยนะคะสุขภาพเนี่ยเราต้องทำเองไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องทำด้วยตัวเองแล้วต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะคะให้มันออกดอกออกผลในระยะเวลาที่ยาวแล้วก็ไม่มีส้มหล่นนะคะคือหมายความว่าอย่างเล่นหุ้นนะหรือลงทุนอะไรเนี่ยบางทีเราก็ได้ส้มหล่นมานะรวยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแต่ลงทุนในสุขภาพไม่มีส้มหล่นนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ๆเอาสุขภาพดีมาให้เราได้แบบอยู่ๆกองโตขึ้นมาเลยต้องค่อยๆเก็บเล็กทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็ต่อนะคะคือว่าทำยังไงนะคะ เราทำยังไงดีพวกเราคงจะได้ยินจนชินแล้วล่ะนะคะว่าทานอาหารสุขภาพออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะเหล่านั้นเป็นต้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับหมูแพงนะคะอาจารย์ก็เลยอยากจะ เน้นทางด้านอาหารไว้ก่อนกิ้งว่าทานอาหารยังไงดีถึงจะสุขภาพดี
อาหารสุขภาพในความคิดกิ้งเหรอคะก็อาจจะเป็นพวกผักออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกธัญพืชธัญญาหารควีนัวประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ก็คือคืองี้นะคะถ้าพูดถ้าเราจะคุยกันว่าอาหารสุขภาพคืออะไรเนี่ยนะคะ มันเถียงกันไม่จบนะมันเถียงกันไม่จบเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าต้องกินออร์แกนิกผักอย่างเดียวบางคนก็บอกว่ากินเอ่อเนื้ออย่างเดียวเคยได้ยินไหมทานเนื้ออย่างเดียวทานแต่ไขมันแล้วก็ไม่ทานแป้งเคยได้ยินไหมคะแบบคีโต
อ๋อเคยได้ยินค่ะค่ะคีโต
เอ่อหรือ paleo ใช่หรือว่าเป็นเป็นวีแกนหรือบางคนบอกทานแบบเมดิเตอร์เรเนียนหรือบางคนบอกทาน whole food มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าอาจารย์ก็สนใจเรื่องนี้มากเลยนะส่วนตัวนะคะก็ได้ทำการศึกษา ว่าอาหารแบบไหนดีฟังวิจัยอะไรมาเยอะเลยนะคะจนกระทั่งเจอ professor ท่านหนึ่งนะคะจาก มหาลัยของแคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์นะคะชื่อชื่อว่าไมเคิลพอลแลนนะคะเขาบอกงี้ให้ eat food นะคะ not too much mostly plants ถ้าเกิด พูดกันภาษาไทยก็คือว่าให้กินอาหาร eat food คือ eat real food ทานอาหารที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ process น้อยที่สุดคือการแปรรูปแปรสภาพเนี่ยให้น้อยที่สุด not too much แน่นอนนะคะแม้ว่าอาหารจะดีไม่ดีหรือว่าอาหารจะ พิเศษแค่ไหนกินมากเกินไปนะมันก็ไม่ดีนะมันก็ not too much นะคะ ประเด็นสำคัญคือ mostly plants ก็คือว่าเป็นที่ทุกคนในในวงการอาหารหรือว่าสุขภาพเราตกลงเห็นพ้องต้องกันก็คือว่าเราการทานผักและผลไม้มากๆนะคะเนี่ยจะดีต่อสุขภาพนะคะ
ที่อาจารย์เล่ามากิงก็เห็นประเด็นนะคะ แต่แต่กิงก็ยังมีมีชุดความคิดหนึ่ง คือกิงก็รู้สึกว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยมา แต่เทรนด์สุขภาพเนี่ยก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น คือกิงก็รู้สึกว่าหมูหมูก็แพง แต่จะหันไปกินอาหารเพื่อสุขภาพผักออร์แกนิกเนี้ยผักออร์แกนิกก็แพงอยู่ดี
Good point good point เดี๋ยวขอพูดตรงนี้เลยดีมากนะคะแพงไหมเนี่ยนะคะนี่จะบอกว่าเราจะว่ามันแพงเนี่ยนะคะมันมันมันเอางี้อาจารย์จะพูดสองเรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือจะบอกว่าอะไรแพงไม่แพงเราต้องดูว่าเอ่อเขาเรียกว่าต้นทุนกับผล cost กับ benefit ของมันนะว่ามันให้อะไรกับเรานะคะ cost ของการกินอาหารผักสุขภาพเนี่ยนะคะคืออะไรก็คือเงินที่เราเสียไปนะคะลงมือลงแรงความไม่อร่อยบางคนอาจจะรู้สึกไม่อร่อยนะ benefit คืออะไรนะ benefit ก็คือสมมติในใน long term ก็คือว่าเราจะสุขภาพดีนะไม่ป่วยง่ายนะคะไม่เป็นโรค เอ็น ซี ดี นะคะไม่ติดเตียงนะถ้าถามว่าแพงไหมไอ้ benefit ตรงนี้เยอะมากนะถ้าคิดถึง cost ที่เราต้องไปจ่ายค่าโรงพยาบาลเป็นคนป่วยติดเตียงนี่มันมหาศาลนะถ้าเอามาเทียบกับอาหารที่เราต้องจ่ายไปเทียบกันไม่ติดเลยนะคะและถ้าเกิดมองใกล้ๆนะคะเอาไปปัจจุบันเลยการทานอาหารสุขภาพดีเนี่ยหนึ่งเราจะไม่อ้วนเนาะเป็นสาวๆเราจะหุ่นดีนะดูดีนะคะแจ่มใสนะร่างกายสุขภาพดีไม่อ้วนดูสดใสคือมีทั้ง
ค่ะ
benefit ทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะทีนี้นั่นคือเรื่องหนึ่งคือว่าเราต้องมองไกลๆด้วยไม่ใช่มองแค่ว่าเรารู้สึกจ่ายแพงตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันแพงแต่เราลืมคิดว่าถ้าเราไม่ทำเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะคะเราจะเสียแพงกว่านั้นนั่นอย่างที่หนึ่งนะคะอย่างที่สองก็คืออย่างนี้เวลาเราจะว่าแพงเนี่ยไหนกลิ้งไหนลองยกตัวอย่างสิอาหารสุขภาพที่ว่าผักมันแพงคืออะไรอะไรที่ว่าแพง
อาหารสุขภาพที่กินว่าแพงเหรอคะเอ่ออย่างเช่นเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ผักธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะสามสิบบบาทอ่าแต่ว่าถ้าเป็นผักแบบออร์แกนิกหรือผัก hydro อะไรอย่างเงี้ยผักไร้สารนี้ก็จะแบบเก้าสิบบาทประมาณนี้ค่ะ
โอเคกลิ้งกำลังเทียบระหว่างผักธรรมดากับผักที่มันเป็นออร์แกนิกอาจารย์บอกแล้วคืออย่างนี้นะคะถ้าเราไม่สามารถจ่ายเพื่อออร์แกนิกได้ผักธรรมดานี่แหละทานได้นะคะล้างให้น้ำไหลผ่านให้มันยาวนานเพียงพอมันก็มันก็โอเคนะคะแต่อาจารย์กำลังจะเทียบระหว่างหมูแพงเนี่ยกลับมาที่หมูเนี่ยอาหารไม่สุขภาพบางอย่างกับกับผักสุขภาพที่ที่อาจารย์พูดถึงไม่จำเป็นต้องออร์แกนิกนะผักธรรมดานะคะเช่นถ้าเราเทียบกันนะอาจารย์เทียบบางคนจะบอกว่าผักธรรมดาผักเนี่ยแหละแพงไส้กรอกเนี่ยถูกมาม่าถูกใช่ไหมอาหารไม่สุขภาพใช่ไหมรู้สึกไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่าราคามันถูกนะคะ แต่อาจารย์บอกว่าโอเคถ้าเทียบไส้กรอกมาม่าลองเทียบกับผัดผักบุ้งนะหรือผักต้มจิ้มน้ำพริกผักธรรมดาผักบ้านๆต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ยล้างให้สะอาดอันนี้ไม่แพงนะคะ นึกออกไหมมันมันไม่ต้องเสียตังค์มากเทียบเทียบเทียบใกล้ๆกันนะคะถ้าเกิดเทียบอ่าบุฟเฟ่หมูกระทะกับผักออร์แกนิกอ่าอะไรเทียบค่อยค่อยรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกันนิดนึงมันแพงขึ้นมาระดับอีกระดับหนึ่งถ้าขนมอาหารไม่สุขภาพนะเช่นเค้กเค้กแพงไหม
ค่ะ
แพงเนาะ
เค้กเดี๋ยวนี้แพงนะอาจารย์
แล้วแต่ แพงนะแพงนะคะชานมไข่มุกแพงไหม เนี่ยอาหารไม่สุขภาพ
เดี๋ยวนี้แก้วละร้อยอาจารย์
เออกินน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ถูกกว่าเยอะเลยขวดเบ้อเร่อเลยถ้าเราจะซื้อแบบออร์แกนิกด้วยนะออร์แกนิกเต้าหู้ด้วยนะไม่ จี เอ็ม โอ ด้วยไอไอ soybean ไม่ จี เอ็ม โอ นะคะหรือถ้ากินแฮมเบอร์เกอร์แพงไหมแพงนะถ้าเรากินข้าวราดแกงส้มเนี่ยนี่คืออาหารสุขภาพนะถ้าจะถามบอกว่า อาหารสุขภาพแพงบอกว่ามันก็ ไม่ได้แพงมากต้องเทียบหน่วยต่อหน่วยระดับเดียวกันนะมันจะมีแพงไม่แพงอย่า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 งถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าคนรวยนะเขาจะกินผักออร์แกนิกแต่ถ้าเขากินบุฟเฟ่ต์แพงๆมื้อละพันอย่างเงี้ยผักออร์แกนิกมันก็มันก็ถูกกว่านึกออกไหมกริ้งนึกออกไหมคะมันต้องเทียบในระดับเดียวกันด้วยอาหารสุขภาพผักผลไม้นี่นะคะเราจ่ายได้ตามตามฐานะของเรา
ค่ะ
ทราบไหมคะว่าทรัพยากรที่สำคัญของอย่างพวกเราเรานะไม่ได้เป็นคนรวยมากนะคนรวยเขาอาจจะมีเงินทุนเยอะเขาเอาเงินทุนไปลงลงทุนใน ธุรกิจอะไรแล้วมันงอกเงยเยอะก็ว่าไปแต่คนที่ไม่ได้รวยอย่างคนรวยๆคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือตัวเขาเอง ร่างกายเขาเองนี่แหละที่ต้องมันต้องใช้ในการทำงานทีนี้เนี่ยเราเนี่ยลืมไปว่าเราจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอัปเกรดตัวเราเองด้วยหรือว่าคอยซ่อมแซมนะถ้าเป็นเรียกอัพเครื่องอะนะอัพเครื่องแล้วด้วยปกติเราจะอัพแต่สมองเนาะเราก็จะบอกไปเรียนปริญญาโทไปต่อโทไปต่อเอกอะไรเพื่ออัพสมองเราจะได้งานดีๆมีเงินเดือนเยอะแต่เราลืมอัพ ที่สำคัญมากคือสุขภาพนะคะ เพราะว่าสุขภาพไอ้ตรงเนี้ยนะยิ่งยิ่งบางคนที่ทำงานใช้แรงงานนะคะคนจะเถียงมีคนหลายคนจะมาคุยกับอาจารย์ว่าที่เนี่ยคนจนๆน่ะเขาไม่มีเขาเรียกอะไรไม่สามารถเสียเวลาและเงินเพื่อรักษาสุขภาพหรอกเพราะเขาเอาร่างกายเขาไปหางานทำงานหาเงินแบกหามหรือกรรมกรหรืออะไรก็ตามอาจารย์เถียงกลับว่าเออไม่จริงนะคะอย่างคนที่จนมากต้องใช้ร่างกายในการใช้แรงงานยิ่งต้องรักษาสุขภาพเพราะมันเป็นสิ่งเดียวมันเป็น asset ที่มีค่าที่สุด ในชีวิตเขาเลยนึกออกไหมกลิ้งเข้าใจที่อาจารย์พูดไหม
เข้าใจค่ะอาจารย์ คือกิ้งฟังอาจารย์แล้วก็เข้าใจค่ะ คือชุดความคิดที่มองว่าเอออาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะต้องแพงเนี่ยไม่จริงแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารสุขภาพเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วก็มีวิธีการที่เหมาะสมกับเรา อาหารสุขภาพเนี่ยก็จะมีในมีเลเวลในราคาที่เราจ่ายได้
เอ่อเดี๋ยวนี้มันมีเกษตรกรนะคะที่เขาทำปลูกผักเพื่อสุขภาพนะคะแล้วเขามาขายตรงเองเนี่ยมันจะมีผ่านทางเว็บไซต์ก็มีนะคะหรือขายตรงเลยที่อาจารย์ไปเจอเนี่ยนะคะดีมากเลยผักคะน้ามีรูทุกทุกใบแล้วก็ราคาถูกนึกออกไหมทานแบบว่า เออวันวันอาทิตย์หนึ่งจ่ายค่าผักผลไม้มันไม่ได้เยอะมากเลยแบบถูกกว่าซื้อหมูเอางี้ว่าไงว่างั้นเถอะ
อยากให้คุณผู้ฟังนะคะ เนี่ยเสียดายพอดแคสต์ได้ยินแต่เสียงอาจารย์แหม่มนะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าทุกท่านได้มาเจอตัวจริงอาจารย์แหม่มเนี่ยจะบอกว่าอาจารย์แหม่มหุ่นดีแล้วก็สวยมากนะคะ กิ้งเริ่มมองเห็นแล้ว <laughs> เป้าหมายระยะสั้นนะคะ
กริ้งถ้ากริ้งถ้ากริ้งทานผักมากขึ้นกริ้งจะสวยกว่านี้ <laughs> หน้ามันจะแจ่มใสนะ แล้วก็ตัดไขมันส่วนเกินเล็กๆน้อยๆออกไปได้นะคะ
ฟังแล้วแบบแอบรู้สึกผิดนิดนึง อาจารย์จริงๆข้างบ้านกิ้งเนี่ยเป็น เป็นที่ปลูกผักแบบออร์แกนิกเลยนะ แต่กิ้งแบบไม่เคย ไม่เคยกินเลยนะคะ ต้องไม่ได้แล้ว ฟังอาจารย์แล้วแบบจะต้องเปลี่ยนความคิดแล้ว
ได้เคล็ดลับนิดเดียวนะคะ คืองี้นะ ลิ้นเราเนี่ยมันติดรสหวานมันเค็ม เพราะฉะนั้นเราจะกินมันเราจะกินรสจัดเรื่อยๆ พวกผักพวกของทอดหมูอะไรมันจะมันๆใช่ไหมเราก็ชินกับหวานมันเค็ม ทีนี้เนี่ยพอเราชินกับพวกนี้เราจะไปทานผักเราก็จะรู้สึกมันไม่อร่อย ลองให้เวลากับร่างกายเราแป๊บหนึ่งนะคะ สักเดือนหนึ่งให้มัน adjust แล้วเนี่ยอย่างลิ้นเราเนี่ยค่ะพอเราเลิกหวานมันเค็มนะ ลิ้นเราจะรับรสได้มีดีมากขึ้นมาก ผักเนี่ยจะรู้เลยว่ามันหวานมันเฟื่อนเหมือนมันรสดียังไง เดี๋ยวนี้อาจารย์ลิ้นอาจารย์เนี่ยนะคะมันมันสามารถ เขาเรียกอะไรนะ แจกแจงรสได้เยอะมากกว่าแค่หวานมันเค็ม จะบอกอย่างนี้เคล็ดลับ บางคนบอกมันไม่อร่อย จริงๆแล้วลองให้เวลากับลิ้นตัวเองในการปรับสักนิดหนึ่งนะคะ มันจะดีขึ้น
เสียดายวันนี้นะคะ เวลาพอดแคสต์ของเราสั้นนะคะ ก็เลยได้คุยกันแต่เรื่องอาหารการกินนะ จริงๆอาจารย์สามารถแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายได้อีกด้วยนะคะ สุดท้ายนี้กิ้งอยากให้อาจารย์ช่วยขมวดสั้นๆให้กับคุณผู้ฟังนะคะว่า เอ่อ การลงทุนในสุขภาพเนี่ยที่เราควรจะเริ่มตอนนี้ และในระยะยาวเนี่ย เอ่อ ให้ benefit อะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือว่า เราเข้าสังคมสูงวัยแล้วนะคะ มันก็แน่นอนคนรอบข้างลูกหลาน บางคนอาจจะไม่มีลูกหลานอะไรด้วยซ้ำไปนะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งเงินที่เราเก็บออมมาทั้งชีวิตเนี่ย เพื่อจะเอามารักษาตัวเองยามป่วยไข้มันไม่ make sense เลยนะคะ เราควรจะ enjoy ชีวิตให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ถ้าเราจะป่วยหรือว่าจะใกล้จากไปจากโลกนี้ไปก็ขอให้เป็นเวลาที่น้อยที่สุดนะคะ จงทำตั้งแต่วันนี้เก็บเล็กผสมน้อย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการลงทุนอันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังวันนี้ point ที่สำคัญก็คือการอยากจะชวนทุกคนนะคะ หันมาสนใจลงทุนในสุขภาพนะคะ เพื่อที่เราจะได้มี health span ที่ยืนยาวนะคะ หวังว่าเราจะได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์แหม่มในเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องของ invest in your health อีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook ECON NIDA Fanpage กด Follow Subscribe หรือถ้ามีประเด็นอะไรอยากรู้ แนะนำติชมกันเข้ามาได้ มากันเยอะๆนะครับ มาสิ มา